ตอนนี้ลุงแอดพาท่านผู้ชมมาดู แม่น้ำโขงที่ธาตุพนมนะนี่คือ ฝั่งไทยอยู่นะครับ ถ้ามองไปทางนู้นก็จะเห็นฝั่งลาวอยู่ลิบลับลิบลับนะ เรือกำลังมุ่งเข้ามาสู่ท่าเทียบเรือหน้าที่เรากำลังยืนอยู่ ถ้าเราสังเกตก็เหมือนว่าน้ำก็ไหลแรงอยู่นะน้ำสีขุ่นนะครับวันนี้ เนี่ยเรือ ข้ามฟากนะครับ กำลังมุ่งมาที่ ท่าเรือของฝั่งธาตุพนมนะครับ น้ำ สีแดงนะน้ำขุ่นอยู่ ท่านผู้ชมมาชมดูบรรยากาศพี่น้องอยู่ธาตุพนมมั่งมันด้านมาที่หนึ่งมื้อนี้ลุงแอดตั้งใจคือ อยากมาไหว้พระธาตุพนมครับตอนนี้ยังบ่ท่านเข้าองค์พระธาตุพนมนี่ ท่าเรือครับท่าเรือ ตรงนี้นะ มุมอีกทางด้านขวามือก็ยาวเหยียดตรงนี้ก็เป็นเกาะ เป็นดอนมันน่าจะเป็นฝั่งของเขานะครับเพราะตามกฎหมายเนาะเกาะดอนต่างๆที่ ต้องเป็นของฝั่งพุ่นนะครับ ยาวเหยียดเลยครับท่านผู้ชมแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม น้ำก็ถือว่าขึ้นอยู่นี่ครับน้ำเลย นี่ ตอนนี้เราเห็นท่าเรือท่าเรือก็ บ่ค่อยหลายปานใดแล้วพี่น้องเขามาเที่ยว
ครับสำเนียง
อันนี้เป็นวันเสาร์ก็พอมีปะปลาย แต่ว่ายังไม่มาตรงนี้นะถ้าจะอยู่ที่ วัดพระธาตุพนม ตรงนี้ นี่กินลม ชมวิวธาตุพนมนี่จุดนี้นะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับ มันนี่แดดเปรี้ยงๆนะครับ